โอ้ ลงมาโขงตอนเช้าพี่น้อง น้ำโขงก็ขึ้นอยู่ประมาณเกือบแขนพุ้นเด้อทางสั้น เกือบศอกหนึ่งหมดแล้วพี่น้อง 50 เซนทางสั้นเนาะ มาพ่อใหญ่ทิดแสงก็ถางลวงจั่นแต่เดิกพุ้น ไปเบิ่งกันพี่น้อง บรรยากาศมีหลายรูปแบบยามมื้อเช้าตื่นมา ชาวประมง ชาวลำน้ำโขงเฮา <laughs> พุ้น ถางให้ปลาขึ้นมาตั๊วเว้ย พี่น้องเอ้ย นี่ บ่าวสวยลงละ ลงไปได้บ่ สิไปถ่ายบ่าวสวยยามลอบยามจั่น ลงบ่ได้ดอก หกโคโล สวย สวย ยกเราสวยเอ้ย เอาไปอีตู้อีกเด้อ มื้อนี้เด้อ มาในลอบวางเธอใส่ มันยังเว้ย มันยังแก่นยังแดงๆ เดิงไหลล่องลงมา ฮะ มันยังเนาะ พ่อใหญ่แหล่ก็ยามลอบละ สนเซียน สนเซียนแหละพี่น้องเอ้ย ลงมาโขงกัน ยามมื้อเช้าน้ำโขงขึ้นแน่นแฮงหาว ไผก็ได้ ว่าปลาสิเข้าลอบ ว่าปลาสิกินเบ็ด แต่ว่ายามยามมิดจีรี
เดี๋ยวหามาใส่ไว้ก่อน
ใส่โลดเนี่ย มื้อแลงมันขึ้นฮอดแล้ว ทางล่วงใส่จั่นพี่น้องเอ้ย จั่น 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 เอาบ่ทางออกก็ใส่บ่ได้ ก่อนมันสิขาด มื้อวานนี่ เฮาลงมาตอนเที่ยงหั่น ขี้เหอะ ขี้เหอะบักใหญ่ ง่าไม้บักใหญ่หั่น พาดเสือกปอมอยู่ เสือกปอม สิแม่นเสือกปอมหมอสวยหั่นล่ะ ตาย ตาย ตัวว่าขี้เหอะใหญ่สิไหลมาฮอดเรือ แนมเบิ่งบ่มาฮอดจักเทื่อ ว่าแต่มันคาปอม เออ มันคาปอม ปอมลอบ ตอนเที่ยงเฮาลงมา มันอยู่นี่แหละ มันจ่องลงมาอยู่ไกลๆ นี่
มันจ่องมา มันพาดเกียร์ปล่อยไว้งาม
เฮาขึ้นเมือมันสิขาดติบาดนี่ เบิ่งแหละ
ข้อยเห็นข้อยก็เลยเอาขึ้นมา มาใส่ไว้บาด เกียร์ไปก็จังให้เขา ของไผก็ให้เขามาเอาทีหลังบาด
เออ จ่องแฮงอีหลี แนมยังได้มันบ่ฮอดกูตัวนี่วะ ว่าสิสาวเพียเข้ามาว่าแนมลบหลังเห็นขี้เหอะ มันบ่ลงมาจักเทื่อ แต่มันคาปอม มันคาปอมเพียก ปอมลอบ
เดี๋ยวขึ้นไปเอามันก่อน
เออ เอาจันมาใส่บ่บาด ใส่น้ำขึ้น มาเด้อ มาเด้อ มาเอาทางใต้พี้เด้อ เขาเจ้าได้ได้นี่
โอ้ย ย่างเอาสี่ห้าตู้
ยามเบ็ดมันบ่
บักยาว เอาผู้เดียว ว่าบักยาวเจ้าตัว ใส่เกียร์เธอตัว ใส่สี่ห้าตัวดีกว่า ใส่เกียร์ลงเลยบักยาว
ใส่ปากของหน้าพ่อใหญ่ซ่าน เล่าขอ เฮาก็เลยให้ลาว ล่วงเบ็ด ลงมา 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 เอาลอบหั่น ลาวขึ้นแน่ติ ข้อยบ่ทันได้ยามดอก เบิ่งพ่อใหญ่แหล่ อาลาวปะตองปลา อันอีตู้ขึ้นซะก่อน
เอาผู้เดียว ว่าบักยาวเจ้าตัว ใส่เกียร์เธอตัว ใส่สี่ห้าตัวดีกว่า ใส่เกียร์ลงเลย
ใส่ปากของหน้าพ่อใหญ่ซ่าน ลาวขอ เฮาก็เลยให้ลาว ล่วงเบ็ด ลงมา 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 เอาลอบหั่น ลาวขึ้นแน่ติ ข้อยบ่ทันได้ยามดอก เบิ่งพ่อใหญ่แหล่ อาลาวปะตองปลา อันอีตู้ขึ้นซะก่อน <coughs> ยามมื้อเช้ามาก็มาลุ้นพ่อใหญ่แหล่ ลุ้นพี่น้องเฮาดึงลอบดึงอันนี้กันแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่แหล่ก็มาแต่เดิก เบิ่งเด้อ ลาวขึ้นเด้อ ระวังแอวเด้อ แอวลั่นปุด ระวังได้ แอวเด้อ แอวเด้อ เอา เนียน เนียนขึ้น ไอ้แหละ เนียนขึ้น เนียนขึ้น มีอยู่บ่ปูปลาหน้าน้ำหั่น โอ้ ถืกเลยพี่น้อง นั่น ปลาหยังล่ะ เออ ปลาอีกำแล้วพี่น้อง ได้ปลาอีกำแล้วมื้อนี้ พ่อใหญ่แหล่ ได้ปลาอีกำแล้ว พ่อใหญ่แหล่ ได้ปลาอีกำแล้ว ต่อหยังก็เอาตัว เอาแล้ว เอาแล้ว พ่อใหญ่แหล่ เอาแล้ว อู้ หมานคักครับ พ่อใหญ่แหล่ เริ่มน้ำขึ้นนะ เริ่มมีปลาแล้วพี่น้อง เออ มีโทษสีเขียวอันแม่นละ อันเป็นจังได๋ซั่นนะ อันนั้นสิเปิดหน้ากุญแจ ว่าท่านเปิดเนาะ เอาไว้หั่นละ เริ่มสร้างรายได้แล้ว โปรไฟล์สร้างรายได้แล้วเด้ ก็เริ่มไปเทื่อละเล็กละน้อยหั่นละเว้ย เบิ่งละ ไปเทื่อละเล็กละน้อยหั่นละ
มื้อนี้เพิ่นแฮงว่าการเข้าถึงคนลดลง 200 กว่า
เออ ธรรมดา อย่าไปสนใจมันตัวนี้ฮะ
ยังแหละนี่ แป้นยังแหละนี่
พ่อใหญ่แหล่หมานแล้ว พ่อใหญ่แหล่หมานแล้ว
อยู่ประมาณจักอันนั้นผู้ใดนี่
โอ้ย อีกเป็นเม็ดพุ้นละเนาะ พอสิฮอดเก่า
คือตัดไอ้ตัวนี้เนาะ
เออ อีกแขนกว่าพุ้น
โอ้ ตัดแหละ
ก็บ่จักเลยตัดเครื่องอันนี้มันแหละ
บ่ จักอยู่ พี่ พี่ พี่
เอาลูกเพิ่นตัดออก
เฮาว่าสิเอาเพียกเฮาพาดไปหั่น ว่าแท้ๆ มันบ่นั่นก็เลยตัดออก ย้านมันคาเรือโตยามโตลองมาไล่ถ่ายรูปถ่ายหยัง เออ
โอ้ มื้อนี้แนมๆ ภาพพ่อใหญ่แหล่ยามหลอมมาเกี่ยว
เอา ห้าวขึ้นอีก พ่อใหญ่แหล่ ห้าวขึ้น ห้าวขึ้น
ลองมันต่ำอีกคือว่าหันเด้อ
น้ำขึ้นรอบนี่บ่ทันเห็นปลาตองจักโตแม่นบ่
ขั้นกายเก่า โอ้แต่ว่าเราเอาปลาตองขนาดได้ปีนี่พอยังแหละ
เที่ยวงานรอบปลาตอง
เอาขนาด
เที่ยวนี้บ่ทันได้บ่โตว่าซั่นปลาตอง
แหน่สิเอาแล้วนี่
ได้แล้วเริ่มเลยเด้
ไปอีตูก็เริ่มเข้าแล้วเด้ของเรา เอาตัวละโล2 โลนี่ล่ะไปอีตูดึงขึ้นตัว
ว่าหันก็น้ำซ้ำนี่ตัวเริ่มถือเนาะ
เออแม่นอยู่มันหักบ่ทันกายเก่า
บัดนี้มันเริ่มเก่ามันเริ่มเศร้าหาวเอา
เอา ไปอีกำอีตูเด้อบาดนี่พี่น้องเอ้ยฝุ่นเกียร์ไม่ลินอยู่รอบหั่น ฝุ่นไปอีกำได้นี่ได้นี่ แม่นบ่ โอ้ยมิจิลีอยู่บาดนี่ มิจิลีเลยบ่ดินทัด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 เลย เขียนมันซะก่อนเพิ่นจังสิถิ่มลง เขียนขี้เหงื่อขี้ หยังออกซะก่อน
ก็บ่ได้ลงจักเทื่อบ่จักตัวแนวสิมาเอาลง
ว่าเขาเบิ่งชอบเบิ่งแต่ยูทูบ เด็กน้อยมันก็เบิ่งอยู่อัน
เขาบ่เบิ่งซ้ำ Facebook หั่นเด็กน้อย มันสิเบิ่งแต่ YouTube หั่น เบิ่งมันเป็นเรื่องเป็นราวเด้ อันเหิงเบิ่งว่ามันแนวเป็นตาหัวมันก็หัว ว่าคัน YouTube มันบ่มันได้เงินได้มาตรฐานนะ มันบ่ลดขึ้นลดลงคือ Facebook นี่ได้ยากคัก อันหลายล้านวิวจังได้เงินยอมล่ะ
มาเพิ่นเห็นของเพิ่นแก่นะ
ไปล่ะพ่อใหญ่แสงขนหลอบลงมาล่ะ อ๋อ ขนจัน
ไปเอาปลาดูนำเขา
ใส่ข้างโคไปโลดแสงเอ้ยถือทั้งนกถือทั้งปลา น้ำขึ้นท่วมมัน เต็มรอบละไฟนี่แหละ เช้านี้ก็บรรยากาศแนวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ซนเซนซนเซนน้ำโขงขึ้น
สองหลังบ่
พอเหลืออีกสองหลังอ่ะ ลุ้นกันพี่น้อง บ่ วัดหยังเว้ยคือพระเทศน์สนั่นสนะมื้อนี้
หยังเพิ่นก็เทศน์เด้ของเพิ่นเวียกเพิ่นน่ะ
บ่แล้วคู่มื้อบ่มีไดมื้อนี้เทศน์ใส่ไม้
เฮานี่แหละเวียกเฮา
เวียกของเฮาก็มีแต่แนวนี้
ใกล้สิเข้าพรรษาเลยเด้หั่นเนาะ อ้าวพี่น้อง มาลุ้นพ่อใหญ่แหล่อีก จังไปเบิ่งพ่อใหญ่ทิดแสงเราใส่จันเรา ลั่นให้เราละแม่มื้อแลงนี่เนาะพอได้ม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังแหน่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่านี่คือ บรรยากาศวิถีชีวิตหาอยู่หากิน ที่พ่อใหญ่แหล่นี่ หลายปีแล้วเด้หิวกันอยู่นี่นี่พี่น้องเอ้ยพระเอกช่องพ่อคำเพชรเด้นี่
เอาดูจานด้วย
พระเอกใหญ่ได้นี่ได้นี่
เอาปลาเป่า
เอาห้าวขึ้น ห้าวขึ้นหลังนี่แหล้วเพิ่นเคยมานปลาตองได้นี่ได้
โอ้ มันหนัก
หนักแท้สั่น
จัก
หนักตัวมันอยู่นอกเนาะ น้ำมันแห้งเลยเด้
คันมึงบ่ถืกแล้วมึงมุนเด้อ
เออ เอา เออ พี่น้องเอ้ย เอา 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 เอา
หินใหญ่
เอา
นักหินบ่หรือนักปลา
<laughs> ที่นักหินนั่นแหละเบิ่งเลย บ่มีพี่น้องเอ้ย บ่มี เฮ้ย นี่แหละ บ่มานี่แหละ บ่มี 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 <laughs> นะ <laughs> เขียนมาแน่ ไป พี่น้องไปเบิ่งพ่อใหญ่ทิดแสงใส่จันก่อน จังสิยามเบ็ด พ่อคำเพชรยังบ่ทันได้ยามเบ็ดเด้พี่น้อง คันยามเบ็ดก็บ่มีบรรยากาศให้พี่น้องเฮาได้รับชมเนาะ ช่องพ่อคำเพชรหาปลาแม่น้ำโขงพี่น้อง มาเด้อ มาเบิ่งเด้อ พ่อใหญ่ทิดแสงใส่จันเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้ถืกปลาดอก เพิ่นถางแล้วเพิ่นก็เอาจันมาใส่ มา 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 เพิ่นสิใส่ในน้ำหรือเพิ่นสิใส่อยู่เทิงโคก มาเบิ่งกันพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง น้ำก็บ่ทันได้ขึ้นมาฮอดสูงปานใด สิใส่อยู่เทิงโคกหั้นละ เบิ่งแล้วเห็นตั้งทะเลอยู่ ใส่เพื่อน้ำขึ้นมาฮอดหั้นนะครับ ใส่ละตั้งละบ่ หันบ่ ตั้งหันบ่
ตั้งหันแล้วครับ ตั้งนี่บ่ได้
เออ บ่แล้ว ตั้งหันแล้วเหมาะแฮง แต่ว่าหากตั้งบ่ได้ตั้งน้ำเลิกดอก ตั้งน้ำตื้นๆ เพราะว่าน้ำขึ้นอยู่พี่น้อง ขึ้นไวอยู่ บ่เกินเที่ยงก็น้ำขึ้นเคิ่งจันพุ่นแหล้ว ประมาณเที่ยงนี่คือน้ำคือสิเคิ่งจัน โอ้ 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 ไม้อุปกรณ์พี่น้องเอ้ย ฮะ เอาใส่ไหนน้ำหมูอยู่เถอะดอก พ่อใหญ่เอง เอาอยู่คู่มื้อ อยู่เทิงจันคือกันหลังหนึ่ง เอาคู่มื้อพ่อใหญ่เอกกัน บ่บ้ามื้อหนึ่งนะ อย่างบ้า พ่อใหญ่ทิดแสงเนี่ย เห็นยังเขา ปลาบ่เข้าพี่น้องแถวนี้ ตั้งไว้แล้วก็เอาหนังเอาไม้มาหนีบเด้อบัดนี้พี่น้อง อันเด้ เบิ่ง เบิ่งวิธีใส่จัน เออ ดันไว้ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้พ่อคำเพชรก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจ ทุกการรับชม ขอบคุณหลายๆครับผม อันนี้คือเป็นวิถีชีวิตการหาอยู่หากินของพี่น้องชาวประมงเฮาล่ะครับ เบิ่งไป วันนี้วันที่ 3 กรกฎาคมเด้อครับเด้อ วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 ครับผม ขอบคุณครับ